บรรดาท่านพุทธบริษัตทั้งหลายในพากันสมาทานศีลสมาทานบริกรรมทานแล้วต่อไปขา้าบรรดาท่านพุทธบริษัทรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกมีความสำคัญ เราะว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกนี่เป็นพระกรรมฐานที่ระงรับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตฉงนั้นขอมรนดาท่านพุทธบริษัทยาทิ้งอารมณ์นี้เสียถ้าขณะใดามีอารมณ์ฟุ้งซ่านขณะนั้นขอมรนดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงวางคำภาวนาและพิจารณาสิให้หมด <c oughs> เอาจิตเข้าไปจับกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกแล้วก็จงอย่าลืมว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่อย่าบังคับลมให้ใจให้แรงหรือให้เบาให้ยาวหรือให้สั้นลอยลมให้ใจไปตามปกติเพื่อความสบายใจของจิตแล้วหลังจากนั้น พระบรรดาท่านผู้บริษัทก็จับอารมณ์ให้ใจเขาออกว่าเวลานี้เราให้ใจเข้าหรือว่าให้ใจออก <c oughs> ให้ใจเข้ายาวหรือให้ใจเข้าสั้นยียงกว่าจิตจะสบายกรรมฐานกองนี้มีความสําคัญมากพระบรรดาท่านหลายมักจะพูดกันอยู่เสมอว่ารวบรวมกำลังใจไม่ได้ใจมันฟุ้งซ่าน นี่การกำหนดรู้ลมให้ใจก็จะใช้เวลานานเกินไปเห็นว่าทนไม่ไหวก็เลิกปล่อยอารมณ์คิดไปตามปกติต่อทีนี้ไปก็จะนำเอาปฏิบัติทาของท่านที่ปฏิบัติมาแล้วในชาติปัจจุบันนี้คือในปัจจุบันคำว่าปัจจุบันก็หมายความว่าในชีวิตเราเรา สำหรับท่านผู้นี้มีปฏิฏิทาการปฏิบัติเต็ม้วิความยากเข็นก็ <_ d ata> เห็นจะเหมือนกับพวกเราเรา,เรานี่เองแต่ว่าในที่สุดอาศัยที่ท่านทรงอิทิบาททั้งสี่ประการครบถ้วน <_ c oughs> และก็เป็นคนเอาจริงเอาจังตามสมุดบันทึกรายกฏว่า ท่านสามารถเอาชนะกำลังจิตได้อย่างที่เราคาดไม่ถึงคำว่าคาดไม่ถึงก็หมายว่าคนในสมัยหนึ่งมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้านี้เวลานี้ไม่มีฌานสม,มาบัติไม่มีมัคไม่มีผลไม่มีพระอริยเจา้า สำหรับสมุดบันทึกฉบับนั้นที่สามารถค้นคว้าหามาได้จากปฏิปทาของท่านผู้เท่าที่บันทึกไว้จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทจึิงจะขอ,อนำเอาบันทึกนั้นม,มาแนะนำบรบรดาท่านพุทธบริษัทถึงปฏิปทาของคนปัจจุบัน ความจริงก็มาจบไม่ใช่ปัจจุบันนะักเวลาการผ่านมามากเหมือนกันรู้สึกว่าในระยะตอนตอน้ตนๆท่านก็ต่อสู้มาหนักเอามาเล่าสู่กันฟังจะได้เป็นปฏิบัาของท่าน,ท,นท่านผู้เท่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ไม่ขอบอกเพราะว่าในสมุดบันทึกไม่ได้บอกว่าเป็นใคร ถ้าหากว่าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นจะเชื่อได้ยังไงว่ามีตัวมีตนอยู่ก็ขอรับรองในฐานะที่ท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูพระิปะทาเริ่มต้นของท่านมีดังนี้อันดับแรกก็จเจริญเพื่อกรรมฐานอย่างพวกเราเราอารมณ์ของท่านก็นเหมือนอารมณ์ของเราน่เอง สิ่งที่จะต้องต่อสู้หนักนั่นก็คืออารมณ์พุ่งสร้างของจิตนี่คำว่าอารมณ์พุ่งสร้างของจิตม,มันมันพุ่งหลายแบบคือพุ่งไปในอารมณ์ของความรักในระหว่างเพศฟพุ่งไปในอารมณ์ของความโกรธพุ่งไปในอารมณ์ของความโก,กรธ พุ่งไปในอารมณ์ของความหลงพุ่งไปในอารมณ์ของความทะเยอทะยานอาการทะเยอทะยานก็มีหนึ่งในการบางครั้งก็อยากจะมีความรู้ให้เลิศกว่าบคนอื่นรายการที่สองก็อยากจะมีจริยาดงกว่าคนอื่น ราการที่สามอยากจะมีฤทธิ์อยากจะมีเดชราการที่สี่อยากจะบรรลุมรุมัตร,รผลทำตนให้ถึงขั้นปฏิสัมภิทายานถ้าได้ว่าความพุ้งอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมันเป็นของไม่ดีนี่เราคุยกันแบบย่อ จะขอนำปฏิปทาต้นของท่านคือประ,ประวัติการประพฤติปฏิบัติท่านเล่าไว้ในประวัติของท่านท่านบอกว่ามีอารมณ์พุ้งอันดับแรกก็มีการแก้อารมณ์พุ้งเป็นสำคัญ <c oughs> พอเข้ามาศึกษากับครูบาอาจารย์ บรรดาครูบาอาจารย์สมัยนั้นแท้ก็เป็นครูจริงๆคำว่าครูจริงๆก็หมายความว่าสอนกันครั้งเดียวขึ้นชื่อว่าคำสอนไม่พยายามสอนเป็นวาระที่สองอะไรก็ตามทําบอกไปแล้วถ้าจำไม่ได้ในสมัยที่กระนามบอกให้ทวนถาม ถ้าไม่ถามถือว่าเข้าใจถ้าในขณะที่สอนไปจุดใดจุดหนึ่งถ้าจุดนั้นยังทำไม่ได้ไม่ยอมสอนต่อคำสอนแบบนี้ก็ดีสำหรับนักปฏิบัติผู้เอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นปัจจัยสร้างความวิริยะอุตสาหาให้แก่คณะสิทธิานุสิต ซึ่งผิดกับคำสอนในสนักของเราผมก็รู้สึกว่าสานักของเรานี่มันเฟอ้อเกินไป <c oughs> มีความรู้สึกว่าอย่างนั้นในการบางครั้งเราจะเห็นว่ากำลังใจเขาบรรดาธนักปฏิบัติที่อยู่ประจำมองดูบางท่านบางทีท่านยังไม่ได้อะไรเลยก็มี แล่ว่ามีความหลงผิดว่าเป็นพลเลิศน,นี่ต้องระวังให้มาก <c oughs> อย่าทำอารมณ์ให้ผูอย่าดูใจคนอื่นอย่าดูจริยาเขาองคนอื่นดูตจใจของเราเองเป็นสำคัญ <c oughs> มากมายว่ากันเรงแก้อารมณ์พุ่งของท่านผู้เท่าในอันดับแรกตามที่ท่านบันทึกไว้ ท่านบอกว่าสิ่งที่มันจะสร้างความสะเทือนใจมากที่สุดก็คืออารมณ์ฟุ้งมันพุ้งทุกอย่างบางทีชาวฟุ้งไปอย่างหนึ่งในด้านอารมณ์ของความรักท,ทั้งทัที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาพยายามปฏิญาณตนไว้แล้วว่านิพพานัาสสะสิกิริยายะเอตังกาสาวังขหิตวา ซึงแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผากาสาวพัฒเพื่อทำให้แจ้งสิ่งปณิพานนี้ปริการหนึ่งในบริการหนึ่งก็ได้สมาทานไปนกรมรมฐานไว้แล้ววิมาหังภกวาอตาาัตะภาวังตุมหากลางปริจจชามิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่ามอบกายถวายชีวิตก็หมายถึงว่าจะไม่ทำกิจใดๆดอย่างใดอย่างหนึ่ง <c oughs> ให้ผิดต่อพระพุทธพจทธบรมบาลีเ่าสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระจิาศีทรงตรัสว่าไม่ควรจะไม่ทำอย่างนั้น สิ่งใดที่องค์สมเด็จพระพักวันบรมศัต์สดาทรงแนะนำทรงเสริมให้ปฏิบัติจะทำอย่างนั้นอันดับแรกจะทำเอาจิตเข้าถึงฌานให้ได้ <c oughs> ท่านกล่าวว่าแม้แต่ตั้งใจไว้อย่างนี้ไอ้ความเลวของจิตมันก็ยังยังปรากฏมันฟุ่งทุกแบบในการแรกที่ครูบาอาจารย์สอน ท่านบอกว่าหนึ่งให้กำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกวิธีกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกก็ปล่อยลมตามธรรมดาให้มาให้ใจธรรมดาคือว่าไม่ฝืนลมให้ใจไม่บังคับให้แรงไม่บังคับให้เบาไม่บังคับให้ยาวไม่บังคับให้สั้นให้มันอยู่ตามปกติของมัน เวลาให้ใจเข้าพระอาจารย์สอนวันให้นึกว่าพุธเวลาให้ใจออกให้นึกว่าโทแล้วครูคบาอาจารย์ก็บอกว่าถ้าหากว่าปฏิบัติได้อย่างนี้ขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้คำว่าพุทโธขนาดนั้นอารมณ์จิตเป็นสมาธิ ท่านสอนไว้เพียงเท่านี้แล้วท่านก็ทิ้งท้ายว่าถ้าเธอทำไม่ได้จงอย่ากลับมาหาฉันนี่เป็นคำสอนและก็เป็นคำสั่งของอาจารย์การรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกการภาวนาวาพุโธเป็นคำสอน แต่ว่าคําสั่งก็คือว่าถ้าเธอทําไม่ได้ยังไม่สามารถจะชนะจิตได้ถ้าเธอยังทอดทิ้งอารมณ์ทั้งสองเระการไม่สามารถจะบังคับใหแพรมณ์จิตทรงอยู่ได้เป็นเอกคตารมณ์คำว่าเอกคตารมณ์ก็คือไม่ลืมคำว่าพุทโธไม่ลืมกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออก และในขณะที่ใช้คำว่าพุโทโธขณะที่รู้ลมให้ใจเขาออกจะไม่ยอมให้สิ่งอื่นเข้ามามีอำนาจเหนือใจแต่พระอาจารย์ท่านก็แนะนำมาอีกว่าในเมื่อฝึกใหม่ๆเราจะชนะใจตลอดเวลาที่เราทรงจิตตั้งอารมณ์ไว้จะพราะเวลาไม่ได้ มันก็มีอาการที่ลมอารมณ์จะพุ่งซ่านไปสูอ่อารมณ์อื่นได้บ้างเป็นของธรรมดาแต่ถ้าว่าเมื่อมันซ่านไปเราก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วมันซ่านไปใหม่มันรู้สึกตัวเข้ามามไรก็ดึงเข้ามาใหม่จึงกว่าเราจะชนะใจคือทรงอารมณ์ได้ตามที่เราตั้งตั้งตั้งเวลาไว้สันส้นๆ ท่านบอกว่าคําแนะนำอาจารย์ในขั้นต้นท่านบอกไว้เท่านี้แล้วท่านก็พยายามหาทางฝึกทุกอย่างหาในสถานที่สงัดเชังอจจเสียงเชิงัดจบรรดาก,กรสถานที่เล่งกลัไปด้วยประชาชนหามุมสงัดนั่งสมาธิโดยการตตมาตสองชั้นบาง นั่งพับเพียบบ้างนั่งเองกายบ้างนั่งห้อยขาหลัง,งพิงผาผ่าหรหลังพิงเสาบ้างพยายามกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าจะออกฟังมาที่แรกท่านบอกมันง่ายเหลือเกินรู้สึกว่าพระกรรมฐานนี่ไม่มีอะไรยากเพียงแค่นี้นะหรือที่จะเกินวิสัยของเรา แต่ว่าทำเข้าจริงๆบางคราวมันก็สามารถจะรักษาอารมณ์ได้ยาวถึงห้านาทีสิบนาทีคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกคล้อมกับคำภาวนาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทแต่ว่าการในการบางครั้ง ท่านบอกว่ามันกลุ่มกลัดจริงๆแม้แต่จะพึงตั้งอารมณ์ไม่ถึงสองนาทีมันก็ทรงอารมณ์ไม่อยู่่านจะไปหาท่านอาจครูท่านครูให้แก้ไขอารมณ์ท่านก็สั่งไว้ว่าเธอไม่สามารถจะรักษาอารมณ์นี้ได้ไม่ต้องเข้ามาหาฉันอีกบรรดาท่านประโยคาวาจรทั้งหลาย ครูสมัยนั้นดดเกินไปไหมแต่ความจริงถ้าคิดว่าครูสมัยนี้นัน้นดดเกินไปแล้วก็ยังน้อยเกินไปคือว่าน้อยเกินไปสําหรับกฎที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศา์สันดาหสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนสมัยนั้นองค์สมเด็จพระจนวรสอนอย่างยอดตั้งแต่ต้นยันอาหัตผล เมื่อสอนแล้วองค์สมเด็จพระทสุพลก็ส่งพระโพน้นเข้าป่าเมื่อสั่นศึกษากันอยู่เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงพระพุทธเจ้าไม่เคยพูดกับใครถึงชั่วโมงไม่เคยเจอบทคำสอนตอนไหนเลยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสอนถึงหนึ่งชั่วโมงเท่าอย่างมากเราถือว่าหนึ่งชั่วโมงก็แล้วกัน ว่าสอนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีอะไรบ้างลองวัดภาพกันดูแต่เมื่อองค์สมเด็จพระบรมครูสอนแล้วก็ส่งพระทั้งหลายเรานั่นเข้าป่าไปเลยไม่ต้องกลับมาหากันอีกแต่ว่าบรรดาท่านทั้งหลายเรานั่งเข้าป่าไปแล้วกว่า,าจจะเข้ามาพบองค์สมเด็จพระบรมทิพแก้วบางทีก็ไม่ถึงบรรษา บางท่านก็จะพรรษาในป่าบรรลุอรหันต์ก่อนออกพรรษาแล้วเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระจินวรเป็นอันว่าสมัยนั้นพระพุทธเจ้าทรงช้างให้แบกแต่ท่านก็แบกกันได้ถ้าจะบอกว่าบารมีท่านเต็มก็อย่าลืมคำว่าบารมีแปลว่ากำลังใจ ท่านนั้นหลายพวกเรานั้นท่านมีกําลังใจฉันใดพวกเราก็มีกําลังใจฉันนั้นคำสอนของค์สมเด็จพ,พระกวนยังอยู่ครอบทวนบริบูรณ์ยังไม่ได้สลายตัวไปจากโลกนี้ <c oughs> ในบันทึกฉบับนั้นแทนบบอกว่ามืนึกถึงตอนนี้ก็มาคิดในใจ ว่าถ้าเราเอาชนะไม่ได้นี่เราจะยอมตายจะดีกว่าจะไม่เข้าไปหาอาจารย์จนงกว่าเราจะชนะจิตเบื้องตนคำว่าชนะในตอนนี้พระอาจารย์บอกว่าถ้าหากว่าเธอจะปฏิบัติได้ถึงชานสี่ก็ยิ่งดีถ้าไม่ได้ชานสี่ก็ให้ได้ธรรมปีติ วิจิติคือความอิ่มใจแล้ว่าการโกหกอาจารย์บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายไม่มีผลถ้าพระอาจารย์องค์ใดท่านปฏิบัติพระธาตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จรพะทศพลจงขั้นได้เจตุปฏิยา,ยานสามารถรู้อารมใจของเราได้ไม่มีทางเจริบเลีเ่ยงได้ถ้ามันทึกว่าอย่างนั้น แล้ทำยังไงล่ะให้อารมณ์พุ่งตอนนี้บางครั้งใช้คำบรรณาว่าพุโทโธสามรอบก็ไม่ไหวบางคราวมันก็ดีท่านก็เลยจัดหาวิธีใหม่สิ่งที่อาจารย์สอนมันนั้นท่านกล่าวว่ามันละเอียดเกินไปสำหรับใจของท่านท่านจะหาลูกประคำท่านก็หาไม่ได้ เพื่อเข้าไปอยู่ในป่าช้าเข้าไปอยู่ในป่าชัดเข้าไปอยู่ในที่สงัดลูกกระคำเขาก็ไม่มีขายเก่งกลาดเหมือนสมัยนี้เอาอะไรดีก็ไปเอาไม่กโกรดมาได้กี่ไม่ก็ตามเอามากรอบหนึ่งกำหนดรูลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกว่าพูดให้ใจออกนึกว่าโท หยิบเมดกร,รดไปวางนอกจากสถานที่ที่มันกองไว้เท่าจากกองหนึ่งเม็ดให้ใจเข้าว่าพุทธออาว่าโทอ้าไปเม็ดหนึ่งทำกันอย่างนี้ตั้งใจไว้ว่าถ้าเราชนะอารมณ์จิตเท่าเมดกร,รดที่มีอยู่นี่ไม่ได้เราจะไม่ยอมเลิกเราจะยอมตายตามบันทึกเ่านบอกว่าใหม่ๆเกือบจะดิ้นตาย ว่าไปสองสามเม็ดนั้นอ่ะมันดิ้นพังซะแล้วมันไม่ยอมเอาด้วยคือหมายความว่ามันไม่ยอมจะทรงอยู่มันเพราะว่าพุทโธเม็ดหนึง่งพุทโธอีกเม็ดหนึง่งพุทโธท,ที่สามพุทไม่ทันโธอารมณ์จิตมันก็โผล่อาการอย่างอื่นมันเข้ามาแทรกมันคิดแสงเข้ามา เห็นท่าจะไม่ไหวทำยังไงต่อสู้กันไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช้ปัญญาณเขาดิตนเองคราวนี้ลุกขึ้นเดินเดินวนไปวนมาวนมาวนไปไมันจะคิดอะไรก็ช่างเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปอยู่สักครึ่งชั่วโมงครอนชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง ในช่วงในการเดินนั้นก็นับเก้าลิงกกโกดหนึ่งสองสามว่าไปตามจังหวะของเก้าแล้วบางทีเก้าไปกับพุทโธพุทโธทไม่กําหนดรู้ลมหาไม่ใจเขาออกแล้วเอาตามเท้าเก้าเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปสักครู่หนึ่งอารมณ์กขโปรงพอโปรงดีก็ปล่อยใจใสบายมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยให้คิดไปใหอารมณ์มันเป็นสุข พออารมณ์เริ่มเป็นสุขก็กลับมาเล่นกับเม็ดกรวดใหม่จับเม็ดกรวดหนึ่งเม็ดพุทโธเอาไปวางนอกกองหนึ่งเม็ดพุทโธเอาไปวางนอกกองอีกหนึ่งเม็ดท่านบอกว่าตอนนี้ชนะได้เม็ดกรวจหมดกองไปแล้วใจยังสบายไม่เดือดไม่ร้อน หมายความว่าอารมณ์มันก็เริ่มเป็นสุขพอชนะไม่กรัวดได้หมดกองก็มีความสบายนอนตอนนอนอยู่นี้ก็ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับจิตคืออารมณ์จิตมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยมันคิดไปตามอารมณ์เมื่อมันอยากจะคิดนี่ก็คิดไปคิดคิดไปมนเลยหลับ พอหลับพอตื่นขึ้นมาใหม่ๆมีกำลังใจพอรู้สึกขึ้นท่านก็บอกจิตมันฝังอยู่มันก็จับคำว่าพุทโธกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกนอนอยู่แบบนั้นต่อสู้อารมณ์แบบนี้มาท่านบอกว่ากว่าจะชนะได้หลายวันอารมณ์จิตเข้าถึง้งกว่าจะเข้าทึ้งจุดไอจุดก็จุดไม่ใหญ่นักเอากันแค่ปีติเท่านั้น ต่อสู้กันจริงๆให้เรามรโทรงนิ่งท่านบอกว่าสู้กันอยู่หลายวันจนกว่าจะชนะได้คือเวลาทำที่ทำกันทั้งวันต้องมีอาการผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับอาร,รมณ์ที่แรกท่านบอกว่าเราไั่นงโง่ใช้อารมณ์เครียดเกินไปจเจ้าชนะใจทันทีทันใดให้มันเป็นไปตามความประสงค์ มันก็เป็นไม่ได้พอมาเริ่มรู้จักอใใคอนคลายอารมณ์บ้างถ้าอารมณ์มันเครียดก็เลิกเสียถ้าอารมณ์มันพุ่งจัดหนักก็เลิกหาอิริยาบถทำสบายนอนบ้างเดินบ้างยืนบ้างนั่งห้อยขาบ้างดีไม่ดีก็ไปเล่นอย่างโน้นหยิบอย่างนี้จับไม้มาเคาะบ้าง บางคราวก็มองดูใบไม้มองดูยอดไม้มองดูดินใครจิตมันอยู่ที่ยอดไม้จิตมันอยู่ที่ใบไม้จิตมันอยู่ที่ดินตามัิยาศัยบางครั้งก็หยิบไม้มาอันหนึ่งมันนั่งเคาะไม้เสียงป๊อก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 ให้หูมันอยู่ที่ไม้เคาะบางทีก็เอาจิตไปจับที่พระพุทธรูป ดูพระพุทธรูป่านมีพระพุทธลักษณะไปยังไงที่เขาทาไว้มองไปเพ่งไปใจมันก็เป็นสุขพอใจมันเป็นสุขมีอารมณ์สงบสงัดก็เริ่มจับคำวันนาว่าพุโธอารมณ์ก็เกิดความแช่มชืนท่านบอกว่าต่อสู้อยู่อย่างนี้จึงกว่าจะชนะใจได้ตามเวลา คือในระยะแรกเอาไม่กรวดมากรอบหนึ่งพุโทโธหนึ่งเม็ดพุทโธหนึ่งเม็ดหมดกรอบหมดกรอบไอ้ตอนตอน้ตนๆมันไม่ทันยังหมดกรอบมันไม่อยู่พราเล่นทานนี้เข้าบ่อยๆไม่กรวดไม่กรวดหมดกรอบใจยังอยากพุทโธต่อไปไม่อยากพุทโธต่อไปก็ตั้งใจว่ากลับทวนอีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่จบ จิตมันสั้นเราจะตั้งต้นใหม่เราจะยอมตายแต่ว่าต้องดูกำลังใจมันสั้นจริงๆท่านก็บอกว่าเพ่นเหมือนกันในที่สุดรอบที่สองท่านก็สามารถทำได้แต่ว่าทั้งๆท,ที่ทำรอบที่สองได้แต่ในการบางครั้งบางคราวบางวันท่านบอกว่าไม่ไหวเหมือนกันบางทีพอจับเข้าจิตมันก็นึกราน เมื่อพลาดจริงๆก็ต้องเลิกปลอยจิตให้สบายในที่สุดท่านก็สามารถชนะกําลังใจให้ทรงสมาธิได้ตามกําลังจํานวนไม่โกรนที่ส่งไว้ขอบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีสี่แบาปฏิบัติการปฏิบัติของท่านพอเท่าน,นี้มียาวเวลานี้มันหมดแล้วนี่ขอบรรดาท่านทังหลายที่ไม่สามารถจะเอาชนะใจได้ ปฏิลองปฏิบัติตามปฏิปทาของท่านมิยังนะวิธีเอาชนะจิตี่ยังไม่จบในวันนี้คือว่าชนะจิตเป็นสมาธิเตียเพียงสั้นๆยังไม่จบแต่เวลามันจบแล้วตอนนี้ไปคอสบ,บรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระเทพแก้วจงใช้อริยาบทตามสมควรท่านจะนั่งท่านจะนอนท่านจะยืนท่านจะเดิน นั่งท่านไหนก็ได้ตามมัธิาายาัยขอให้รักษากำลังใจของท่านให้คงอยู่ตามที่องค์สมเด็จพระรมยูโทรงต้องการสวัสดี